เมื่อกี้ เซ็ตขึ้นหน้าจอทันทีเลยนะ
ตั้ง ตั้งหน้าจอเลยเหรอ
ตั้งทันทีเลยนะฮะ
อ่านะครับอัพลงมือให้กับผู้ชนะเราด้วย
เย่เย่
เดี๋ยวผมขอเคลียร์เวทีก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราต่อไปเป็นวิ่งเปรี้ยวเราจะวิ่งข้างล่างหรือวิ่งบนดี
คือ
ข้างบนดีกว่านะเพราะฉะนั้นขอเคลียร์ลูกอมหน่อยลูกกวาดเดี๋ยวจะ
ครับ
เอ่อ หัวล้างข้างแตกกันไปซะก่อน เกมต่อไปนี่
อันนี้ อันนี้คือเวทีหรือลานเก็บขยะครับตอนนี้ มีความรกเหลือเกินนะ ต่อไปคืออ๋อ
ต่อเอาละฮะช่วงต่อไปเราจะเป็นการจับ คำถามเอามาตอบกัน
แต่ยังไม่ถึง
แต่ยังไม่ถึงตอนนี้เราโปรยไว้เราโปรยไว้
ที teaser นานมากจริงๆฮะ
ครับผม อ่าเดี๋ยวขอเก็บลูกกวาดสักเล็กน้อย
อ๋อนึกว่า
ระหว่างที่
นึกว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรอีก
ไม่มีไม่มีไว้ดับเฉย
คือชินชินมากตอนนี้รู้สึกว่าทุกปีที่ผ่านมาจัดงานวันเกิดทีไรจะมีเซอร์ไพรส์วันละประมาณแปดรอบนะฮะ
อ่า อ่า
ไพแล้วไพอีกไพแล้วไพอีกนะฮะจนบางทีตั้งตัวไม่ทัน
เดี๋ยวเราจะจับฉลากผู้ที่จะขึ้นมาร่วมเล่นกับเราแต่ก่อนอย่าเพิ่ง
ต่อไป ฮะอ๋อ อ่ะฮะ
อย่าเพิ่งก่อนที่จับฉลาก
ฮะ
ขุนพันฉายอยู่นะครับผมไปชมกันได้ครับผม ดูโฆษณาก่อนนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ถึงต้องเบรกแบบเพื่อเรื่องนี้เลยนะฮะ
นิดนึงนะไปดูนะไปดูนะขุนพัน
กี่คนนะสี่คนนะฮะ
กี่คนเออ
ให้อยู่แต่ ข้างล่าง โอเค
ง่ายๆอ่า
คนแรก แนนกัญญาณัทครับ
แนนกัญญารัตน์ครับ
กัญญาณัทกัญญาณัท
แนนกัญญาณัทนะครับอ๋อขึ้นรถตู้ไปกับหมอเจี๊ยบแล้วเหรอครับผม
ไปแล้วเหรอ
ใครใครอยู่ไหม อยู่ไหมจ๊ะ อ๋ออยู่นี่แนนอยู่นี่โอเค
ต่อไปครับพี่หญิงโนลิศฮะ เอ๊ะเขาชื่อจริงว่าโนลิศเหรอฮะ
ไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่เหรอครับไม่อยู่ไม่อยู่อ่าจับไมค์
ต่อไปครับ นิธิพรนอตลิศครับ อยู่ไหมฮะ
อ๋อหญิงกัญจรัตน์ไม่อยู่เหรอ
ต่อไปครับเฟิร์สณัฐพรครับ เฟิร์สณัฐพร
อยู่ไหมครับ เฟิร์สอยู่ไหมฮะเฟิร์สชูมือหน่อย
จับใหม่กี่คนฮะ
จับไมค์อีกสองคนอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ครับเชิญอ้าวเหลืออีกหนึ่งคน เหลืออีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนละฮะ
ครับผม
วันวิสาเสียงสนอฮะ
ไหนวันวิสาเสียงสนออยู่ไหนจ๊ะ วันวิสาเสียงสนอผู้ครองให้อภัยแล้วนะครับผม
ไม่มานะ
อ้าวไม่มาครับ อยู่นี่หามาสิอ๋อนี่นี่
อ๋อ
แหวกเก้าอี้ก่อน
เกมนี้ไม่ยากนะฮะ
จับ
เอายากแล้ว
<laughs> พี่ได้ทีมงานบอกยากกติกาง่ายๆกติกาง่ายๆแต่ทำยาก
อันนี้ลิสาธิตเอง
อ่าฮะ
คือ
มันมีซ่อนอยู่
ช้อนฮะ
ขอช้อนนะ
ครับ
อย่าให้รู้นะว่าอยู่อีสานพูดอย่างนี้นะ ช้อนอยู่แล้วทำไง
ช้อนอยู่ครับส่งส่งมาส่งฮะส่งต่อเอ๊ะใช่ไหม
ตักตักตัก
ตักครับแล้วก็
นะฮะรอไปรอไปรอไว้สองไปรอไปรอที่นั่น
อ้าว อ๋อไม่ได้ส่งใช่ไหมฮะอ้าวนี่ไปเรียนรู้มาจากไหนวะ
อ่า
อ๋อ
ไม่พอไม่ได้ปุ๊บพอไม่ได้ปุ๊บอ่า
มาแตะกันแล้วก็ไปต่อ
อ่า
นี่จะโชว์ให้ดูนะครับวิธีการเล่นเป็นยังไงนะฮะ มันไม่ได้ยากเลยนะฮะ นี่คือจะบอกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะฮะ
อ่าวางให้ได้ใครครบสาม
พูดยากอยู่นะ
ใครครบสามขวดก่อนคนนั้นชนะอ่ารู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ
ห้ามเอามือไปประคองช่วยนะ
เราจะเล่นทีละสองทีมนะครับผม
ฮะ
อ่าโอเค
โอ้โห
เราจะเล่นกันทีละสองทีมนะครับผมโดยมีแฟนคลับลิฟ ทีมละหนึ่งคนและน้องๆจากที่บ้านนี้กันอีกทีมละหนึ่งคนปรบมือต้อนรับน้องๆด้วย จับคู่เลยจับคู่เลยรู้เรื่องนะ
ชอบคนไหนเลือกเลยครับ
อ่าโอเค
โอเค
เอาละคู่แรกที่แข่งขันกันเชิญก่อนเลยเชิญก่อนเลย
คู่คู่ด้านขวานี่เลยแล้วกันเชิญเลยครับคนหนึ่งมาทางนี้คนหนึ่งทางนี้
เชิญครับเชิญเชิญครับ อ่า
อีกสองคนรออีกสองคู่รอ
อ่า อ่าคู่กันเราอยู่ทีมเดียวกันนะ สองคนนี้อยู่ทีมเดียวกันนะโอเคนะ
คู่กันแล้วสลับทีละช้อนไป
อะไรนะสามขวดจบนะถ้าถ้ามาใส่ตรงนี้แล้วทำลูกบอลตกกลับไปให้เพื่อนอีกคน
ได้
ตักมาใหม่พร้อมนะครับคู่แรกนะครับการแข่งขันคู่แรกนะครับใครชนะคู่นี้เข้าไปชิงชนะเลิศ ซีเรียสมาก
ซีเรียสมากนะฮะ
<laughs> พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเฮ้ย เริ่มครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ค่อยๆได้นะค่อยๆได้นะไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆค่อยๆอ้า
เอาแล้วครับได้แล้วครับหนึ่งลูกครับ
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
เป็นเกมที่อามา
เริ่มใหม่เริ่มใหม่กลับไปส่งไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
เป็นเกมที่ไอตี้ไคลแม็กมากครับ
ค่อยๆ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 
ต้องใช้ความรวดเร็วนะฮะแต่ก็ต้องช้าๆยอดเยี่ยมมากฮะ
โอ้โหโอ้โหนิ่งมากโอ้โห
โอ้โหยอด
โอ้โหเก่งมาก
ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมครับ
โอ้โห นิ่งมากครับทีมนี้
ชนะแล้ว
ทำไมมันง่ายดายอย่างนี้
เอาละ ปรบมือให้กับผู้ชนะในรอบแรกด้วย เอาละรอเลยรอเลยรอชิงเลยรอชิงเลยอ่ะคู่ต่อไปปรบมือให้กับผู้แพ้ด้วยครับอ้าว
รอเลยนะฮะ ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ โอเคครับพร้อมนะครับ ถ้าใครชนะเข้าไปชิงกับผู้ชนะในรอบเมื่อกี้ครับพร้อมแล้ว เริ่ม
เริ่ม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มองหน้าฉันสิ
โอ้
มองหน้าพี่
โอ้
โอ้
เอาไปครับไป ไม่ใช่ให้น้องไปสิเออ
เปลี่ยนเป็นคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน นี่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  ค่อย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 ๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นเย็นใจเย็นโอ
โอ้
ยนิดเดียว เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
โอ้ เอาละเป็นคนเป็นคนมา
ใจเย็นใจเย็น
เอาเหล้าสักเป๊กไหมครับมือสั่นขนาดนี้
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
มา
ลงแบบ
ลงครับ
ลงคู่เลย
เชิญครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โห
สองนะครับโอ้ออกน้ำนะครับ
โอ้โห
ออกน้ำนะครับโอ้
นี่โดนโดนนำแล้ว อ้าว มีการ
มีจีจ้าด้วยมีจีจ้าด้วย
กวนทำไมเนี่ย
เออเอาละเอาละ มาไปเลยไปเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ
โอ
โอ้ย้นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เอ้ย
ยอดเยี่ยมครับ
ยอด
เอาละตอนนี้เป็นคู่ชิงครับต่อไปเป็นคู่ชิงคู่ชิงครับทั้งสองทีมนี้จะต้องชิงกันหาผู้ชนะเลิศ
คู่ชิง
พร้อมไหมพร้อมไหมน้องๆจากบ้านเราแถวนี้พร้อมไหมครับพร้อมนะฮะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป
ค่อยๆค่อยๆโอ้ ค่อยๆค่อยๆน้องคนนี้นิ่งมากเลย น้องเสื้อม่วงเนี่ย โอ้โห
เหมือนเขาทำสิ่งนี้มาเป็นล้านครั้งนี่นิ่งๆครับ
ดูน้อง น้องเสื้อม่วงนี่แบบโปรมากเลยนะ
นิ่งๆฮะ ชอบใจปรบมือกันได้ฮะโอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นิ่งครับ
โอ้
เอาแล้
ย
วเอาละครับ
เชื่อไหมว่าน้องคนนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง
และนี่จะเป็นการตัดสินผู้ชนะเลยหรือไม่โอ้
เดี๋ยว
นิดเดียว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 
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นิดเดียว
ใกล้แล้วเราใกล้แล้วใกล้แพ้แล้ว
โอ้ โอ้
ถึงไกลแล้วไกลแล้ว นิดเดียวนิดเดียว โอ้โอ้โอ้ไม่สั่นไม่สั่นไม่สั่นอย่าสั่นสิ โอ้
และผู้ชนะได้แก่ทีมนี้ครับผมปรากฏตัวเลยแล้วนี่ ปรบมือให้น้องๆด้วย มา เอาเลยถ่ายรูปร่วมกันเลย
เดี๋ยวไปส่งทีมแพ้ก่อน
ไปส่งทีมแพ้ก่อนส่งทีมแพ้ก่อนไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ นี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ทีมชนะ
เอ๊
นี่คือการเดินแบบ
มีน้ำใจนักกีฬามากปรบมือให้ปรบมือให้น้องๆทุกคนด้วยครับ
เดิน
เก่งมากนะฮะมีน้ำใจนักกีฬาด้วยนะเอาล่ะถ่ายภาพร่วมกัน
ครับ ถ่ายคู่หรือถ่ายแยกครับ อ๋อถ่ายถ่ายคู่เนาะถ่ายคู่อ๋อ
เออถ่ายคู่ครับ อ่าพลลอยด้วยพลลอยด้วยอ่าพลลอยก่อน นี่ ชัวชัว อ่า พี่ฤทธิ์ แฟนคลับแฟนคลับอัพปรบมือให้น้องผู้ชนะด้วยครับจากบ้านราชาวดีครับ อ่า ถ่ายภาพกับกล้องล้างภาพอัตโนมัติด้วยนะครับผม เรียกก็ยากนะเอาเป็นภาษาไทยนี่เรียกยากมาก เอาล่ะ
ครับ
เกมต่อไปชื่อว่าเกมเก้าอี้ดนตรี นี่ครับมีหกคนนะฮะจากบ้านราชาวดีเตรียมพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับน้องๆหน่อยเร็ว
โอ้
และอีกหกคนจากแฟนคลับลิศครับ จับฉลากครับ
หกคนนะฮะ
หกคนครับ
อันนี้เกมสุดท้ายแล้วนะ
อะไรนะ
ลึกๆ
จับลึกเอ่อล้วงลึกลึก
กุ๊กไก่สุภาพิษครับ
ลึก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  ลึกลึกเลยอ่ะนี่วิจะปุ้ยอยากตูดเอ้ยก้นมาให้
โอ้โหเพื่อนเพื่อนพ่อพี่เลยเนี่ย เนี่ยลึกๆอ่ะลึกๆ
อ่า
นี่ นี่ลึกๆบูกิตสิมิแลน
อันนี้คือชอบหรือไม่ชอบชอบใช่ไหมอ่ะขึ้นมาขึ้นมาสิเออ
รุ่งอรุณ นางสาวรุ่งอรุณตันตุลาตันทุลาวันตันทุลาวัฒน์ครับ
ลุงอรุณ ตันทุลาวัฒน์อยู่ไหมจ๊ะถ้าอยู่แล้วบนเวทีเลยนะอ่ะอยู่เชิญจ้าลุงอรุณ
สามารถ กิ๊ก เกวริน
กิ๊กเกวลิน กิ๊กเกวลิน
โหน่งครับ
ชาชาชา
ไม่มีฮะโหน่งฮะ
อ๋อ
เปียโนอังสวีครับ ประมาณนี้ มีไหมเนี่ย
เหลืออีกหนึ่งคน
เปียโนหรือเปล่าฮะ
เปียโนป่ะเปียโนครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ห้าแล้ว
เออหอดหอดพกเลยเลย
อ่า เกมนี้คือ
เก็บเก้าอี้ดนตรีง่ายๆมากเหมือนเดิมทุกครั้งไปเพลงหยุดปุ๊บ นั่งเก้าอี้ให้ได้นั่งปั๊บนะครับผมแต่ละรอบจะมีคนที่อดนั่งสองคนใครเหลืออยู่คนสุดท้ายคนนั้นผู้ชนะโอเคป่ะโอเคนะ
ห้ามทำรุนแรงกับน้องนะห้ามนะ
ครับผม นะแต่น้องครับถ้าเกิดพี่ๆครับผลักได้ไม่ใช่พูดเล่นห้ามรุนแรงกันนะครับ
อ่ะสลับสับวางสับวาง
อาสลับกันสลับกัน
สับวางสับวาง
สว่างสว่างเอ
สับวางกับพี่
อ พี่พี่เป็นนู้นพี่พี่เป็นนู้นบ้าง
ๆอ่า
พี่เสื้อยีนไปนู้นเลยไประหว่างน้องสองคนนู้นเออ
ใช่อ่าสับวางกับน้องถูกต้อง
จ้า
สับวางกันถ้าสับวางกันอย่างนี้อ่า
เออเอออย่าหนีอย่าหนีไม่งั้นไม่จบสักที <laughs> เออเอาละครับพร้อมไหมครับ
เพลงมา
ไป
เออโอ้ยโอ้ยเต้นไปด้วยสายเต้นก็มาโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เออ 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 อย่าเต้นมันอ้าว อ้าว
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 เซ็งเลย
อ่ะเซ็งเลยอ่ะ
สองคนปรบมือให้ผู้แพ้หน่อยเร็ว
โอ
อด้เลยอดเลยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะอาเชิญ
อดเลย ไม่เป็นไร นะ
อ่า ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ
คนกำลังเต้นเพลินๆเอ่อคนคนปิดคนปิดเพลงก็ทำร้ายกัน
กำลังเต้นเพลินๆลืมนั่งเลย เออ
มันกำลังจะท่อนที่ชอบเลย นี่มันกำลังกำลังเข้าท่อนชอบเลยพร้อมนะฮะพร้อมนะครับพร้อมแล้วไปต่อฮะ
เออ ใครสอนเต้นให้น้องเนี่ย สงสัยไปเที่ยวงานสงกรานต์บ่อยเอออ่ะเออ เออ เออเออเออ เต้นเต้นก็อย่าลืมนั่งเลยนะเออเออ แฟนคลับที่นี่ก็รอนั่งอย่างเดียวเลย ไม่มีใครเต้นเลยอ้าวอ้าว อ้าว
อ้ อ้าวได้สองคนแล้วปรบมือให้ด้ว้ย
อ้าว โอ
นี่ถามหน่อย ไปนั่งตักน้องก็ทำไม เออเอาละออกอีกสองตัว การแข่งขันดูเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
นะฮะติดตามได้นะครับทุกวันเสาร์กับศึกวันดวลเพลงสงครามช้างนะครับผม นะเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรเออ
มันมีทีวีมาเปิดแถวนี้
เออพร้อมนะครับ
อ่ะ ตกรอบแล้วก็เต้นได้นะ
เออตกเออตกรอบแล้วเต้นได้นะ
เต้นเต้นได้นะเต้นได้นะ
หนึ่งสองไป
เออเออเออโอ้โห ขาใหญ่ครับขาใหญ่โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไอ้มันมันไปไหนเนี่ยมันมันไปปะเนี่ยเออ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 เอาเอานั่งนั่งนั่งเอาเอาเต้น เต้นมันจะลืมนั่ง
เอาปรบมือให้ผู้ตกรอบด้วย
เออ
โอ้ นี่ เบอร์เบอร์นี้นี่อยากให้อยู่นานๆอยากดูเต้น โอ้โหเต้นดี
เต้นมันเหลือเกิน
อ่าเหลือสี่ตัว
คน
ไม่ใช่เก้าอี้
อ๋อ
ฉันไม่ได้พูดถึงคน
ขอโทษ ขอโทษ
เอ็งนี่เรียนหนักไปนะเนี่ย พร้อมนะ
หกคนกับสี่ตัว
ครับ
ครับ ดนตรีมา
เออ
เออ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 เอาขอ step step หน่อย step หน่อย เออเออเออ เออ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  เอา ยัง
ยัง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  เออ
ยัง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 
เออ
ยังยังยัง ยังเอา
ถามถามจริงเลยถามจริงเลย ถามจริงเลยนะเจ็บตูดไหม นิดหน่อยเอาลงมือ โอ้โห
คือ
แม่แม่พอเขาเป็นอยู่ปุ๊บคุณท่านครับ เดี๋ยวหนูจะรับใช้คุณท่านเอง แม่ ดีจริงดีจริงเอานะมีเก้าอี้อยู่สองตัวนะตอนนี้ไปขับลิฟต์นะฮะ
เหลือคนเดียวฮะ
คุณเล่นเกมนี้น้อยเกินกว่านี่คือทีมชาติของบ้านราชาวดี สำหรับเกมนี้นี่คือทีมชาติของบ้านราชาวดีกับเก้าอี้ดนตรีคุณเชื่อผมเถอะ พร้อมแล้วไป
เออ อ่าแล้วโดนโดนกันที่เป็นไงล่ะ อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้นี่มันเก้าอี้ดนตรีหรือน้องไปเมาอะไรมาด้วยวะ เออเอ ยังยังยัง
ยังยัง
ยังยังยัง
เอ้ย เอ้ย
อ้าว โอ้นั่งไม่ทันเลยโอ้โหเซ็งเลย
เยี่ยม เอาละฮะรอบชิงครับเรามีน้องจากบ้านราชาอีกหนึ่งคนแฟนคลับอีกหนึ่งคนนี่ระดับทีมชาติ
ทีมชาติ
เราเอาใจช่วยเขาโดยตลอด
เรามีเรามีเทคนิคยังไงไหมฮะเทคนิค ผมเต้น
ถ้า ถ้าเต้นนั้นสามารถจะตื่นตาตื่นใจพวกเราได้พร้อมไหมครับ พร้อมนะฮะ นั่งผู้ชนะต้องนั่งตรงพนักเท่านั้นนะครับผมพูดเล่นนั่งตรงนี้นะนั่งตรงนี้นะพร้อมนะ
อ่า หน้าน้องแบบมั่นใจมากเลย
นั่งตรงนี้ น่าเพื่อความเป็นธรรม <laughs> พร้อมแล้ว มาครับ
เออ เออ เออ
มีโอ้ยมีจี้ครับมีจี้ครับ
ไล่
มีจี้ครับ
ไล่รอบไล่รอบ
มีจี้ครับนะมีจี้ครับ
ไล่รอบ ไล่รอบ
มีจี้ครับ ไม่ไล่เหรอไม่ไอ้นี่แน่แน่ นี่เทคนิคระดับทีมชาติ อันน่า อันน่า
อ่าอ่าอ่า
ไล่เหรอไล่เหรอโธ
อ่า ไล่รอบไล่
่
อ่าอ่า
ไล่เหรอดิ
เออ อ่าอ่ายังยังยังเออผมรู้นะว่ายังอ่ะ อ่าไล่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 
ไล่ไล่ไล่
อ่าเออเออ
เอ๊ะ
เอาแรงมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยอ่าเออ
ผมชอบเฮ้ยนายนายเก่งมากขอดูหน่อยกระบวนท่าเมื่อกี้จับมากเลย จับมันนอนแล้วก็แปะตูดตัวเองไว้ เห็นจริงๆจับนอนปุ๊บเอาแปะตูดตัวเองไว้
ทีมชาติ
โอ้ สุดยอดนาย
สม สมกับเป็นทีมชาติเก้าอี้ดนตรีจริงๆฝึกมานานไหมฮะ
โอ้โห นะ เฮ้ย ทำเรื่องส่งการกีฬาแห่งประเทศไทย เก้าอี้ดนตรีต้องเข้าโอลิมปิกเราจะได้เหรียญทองเพราะเด็กคนนี้ โอ้โหอ้าวมาถ้ารับรางวัลถ่ายรูปร่วมกันปรบมือให้คนเก่งเราด้วย
นี่ รู้ไหมเนี่ยว่ารางวัลคืออะไร ฮะอ่ะถ่ายรูป
เอาขอนี้เอานี้ดีกว่าทั้งหกคนทั้งหกคนน้องเด็กน้องจากเด็กที่บ้านน้องจากเด็กที่บ้านเชิญหกคนมาเร็วมาเร็ว
ทีมชาติร่วมกัน
ทีมชาติทีมชาติเก้าอี้ดนตรีโอ้โห
เขามี อ่า มามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว อยากเดี่ยวไหมอยากเดี่ยวไหมเดี่ยวไหม ถ้าพี่พี่เบาไปเลย มามา
อ่าลำดับต่อไป ขออนุญาตถอดเสื้อกั๊ก เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของประเทศที่หนาวนะครับผม <laughs> เพราะเอามาใส่ในประเทศที่เอเชีย ร้อนมากเลย
รอบหนึ่ง
ถือไมค์อยู่พูดได้แค่มาก
ท่าเดิมท่าเดิมท่าเดิม
นี่ เฮ้ยสงสัยพี่บี้สอนมาท่านี้
อ้าว
อะไรครับอะไรครับ
มันหมดมันหมดรอแป๊บ
อ๋ออ๋ออ๋อ รอแก๊สแก๊สหมดแก๊สหมดแก๊สหมด
โอ้ ลมเสียเลย
เอากินอ๋อจานเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเราดูแลทีมชาติดีๆหน่อยดีวะเออน้ำน้ำอยู่ไหนอ่ะเออ
ทีมชาติเซ็งเลย
เฮ้ยทีมชาติกินน้ำอ่ะทีมชาติ
โอ้โหไม่เอา
โอ้ยทีมชาติเหนื่อยเหนื่อยทีมชาติ
ทีมชาติเขาฝึกมาแล้วใช่ไหมฮะ
ทีมชาติให้ลูกโป่ง อะไรก็ไม่เอา ต้องเก็บไว้ใช้บ้างแล้วท่านี้ ไหนจะเช็คเช็คเช็ค
เช็คเช็คเป็นไงลูกหล่อไหม
อย่าไปตบหัวพี่ก็นะ
โอ้
อ้าวปรบมือให้คนเก่งของเราด้วย
ปรบมือ ส่งจูบให้สาวๆหน่อยส่งจูบให้สาวๆหน่อยส่งจูบให้สาวๆหน่อย ไม่เอา
เอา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 นี่ดูที่ทีมชาติทีมชาติเขาจะเอาป่ะ
ทีมชาติทีมชาติเอาอุลตร้าแมนไหมใช่ไหมอุลตร้าแมนไหมเนี่ย
ไม่เอาเลย
ไม่เอาจริงเหรอ
ให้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 
ให้นี่ให้ให้เอาก็ได้
เออ ปรบมือ นั่นคือเกมสุดท้ายใช่ไหมนั่นคือเกมสุดท้ายแล้วเอาอะไรไม่เป็นไรค่ะ
เอา รางวัลปลอบใจ
ประมาณปลอบใจ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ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 
เฮ้ยคนนี้ คนนี้เบากระหม่อมด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เสียขวัญเป็นอย่างมากเลย
ขอบคุณ
ลงไปปุ๊บลงไปคุณท่านขาอย่างนี้เลยเออเอาเราปรบมือทั้งหกคนด้วยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เอาล่ะตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอ
รอคอย
แยกกันไปห้าบาทสิบบาท
เวลาไหน
เวลาที่นี่
อ๋อจะได้ตอบสักทีนี่
จะได้ตอบทันที
โปรยมาจากต้นงานแล้ว
เราจะให้ทุกคนขึ้นขึ้นมาพร้อมๆกันเลยใช่ไหมฮะถือที่ละกี่คน
เอา
ทีละคนนะ
อ๋อ
เออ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 
คือเรานั่งนี่สองคน
ใช่แล้วเดี๋ยวจะมีพิธีกรเสริมมาเดี๋ยวจะไปดึงโค้ชอิดมานะครับผมเป็นชื่อใครขึ้นมาถามคำถามเองโอเคไหมรู้เรื่องไหมจ๊ะ
เอ้า
เอาเอาเอาเฮ้ยหลับแล้วเว้ยเฮ้ยรู้เรื่องไหมจ๊ะรู้เรื่องไหมจ๊ะ
แล้ว เอาแล้วลิศไม่ต้องอ่านคำถามเหรอฮะ
อะไรนะ
ลิศไม่ต้องอ่าน ขอเดี๋ยวเขามาอ่านให้
เดี๋ยวก็มาอ่านให้ไง
อ๋อแอปอ่านไม่ออกไปก่อน
เอ้าเอางี้ดีกว่าเออว่ะถ้าเกิดลิศเห็นคำถาม
มันก็รู้ไง
ลิศไม่อยากตอบลิศก็ลิศก็ไม่เลือกจริงเหรอเออ
พี่ไม่ต้องเลือกลิศเลือกเอง
เฮ้ย
พี่พี่ไม่ต้องเลือก
ใจเย็น ใจเย็น
พี่พี่หาแต่อะไรดีๆให้ลิศทั้งนั้น
เอา
โอ้
นั่ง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 
จริงไหมเนี่ย
อะไรนะ
จริงไหมเนี่ยเอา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 ดีๆนะเอาดีๆนะ
นั่งไปก่อน เอาดีๆเลยนะเอาดีนะ
เอาแบบคำถามปกตินะฮะ
อยากพา